เคสนี้คุณผู้หญิงต้อง สนใจกันมากๆแน่นอนสำหรับเคสผู้หญิงอายุ 50 ขึ้นไป เคยทำศัลยกรรมมาบ้างละทำชั้นตาอะไรมาละแต่ถุงใต้ตาป่องมากทำไมทำให้เรารู้สึกอายุเยอะรู้สึกเหมือนคนอายุ 50-60 เลย ไม่ได้ละหมอต้องจัดการให้ เคสนี้นะคะ หมอจะตัดหนังตาส่วนเกินออก จัดเรียงไขมันนะคะกำจัดไขมันส่วนเกิน ตรงไหนเกินก็เอาออก ตรงไหนที่น้อยก็จะเอาไปเติมค่ะ หลังจากนั้นเราเย็บยกกระชับที่หางตา แล้วก็ เย็บปิดให้สวยงาม ผ่านไปแค่ 1 เดือนคนไข้สดใสขึ้นมากเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ มีปัญหาคล้ายๆกับเคสตัวอย่าง อยากปรึกษาสามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ